ไอ้แคนบอกข่าวไปที่ไอ้หมูบอกข่าวนะครับไปพบกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณสุพล ศรีทับทิมครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมเชิญเลยครับท่าน
ครับผมก็เหมือนทุกครั้งนะครับก็เรื่องของโควิด -19 เราก็พยายาม พูดย้ำๆซ้ำๆก็ให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังได้ตระหนักแล้วก็ระมัดระวังนะครับเนื่องจากตัวเลข ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ เมื่อวานที่ผ่านมาเกือบหมื่นแล้วนะครับเมื่อวาน 9,317 รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป 9,188 แล้วก็ผู้ต้องขังใน เรือนจำ 129 นะครับขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิต 87 นะครับเมื่อเช้านี้ระหว่างรอเข้ารายการดูข่าวก็ วิกฤตถึงขนาดนอกเดิมทีว่าเรื่องของเตียงสำหรับผู้ป่วยหนักไม่พอหรือว่าเหลือน้อยนะครับตอนหลังว่าลงที่เก็บศพก็เต็มเหมือนกันอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องตระหนักแล้วก็ระมัดระวังตัวนะครับออกไปข้างนอกอย่าลืมหน้ากากอนามัย นะครับหมั่นล้างมือ เว้นระยะห่างไม่เข้าใกล้ บุคคลอื่นมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ ฉีดวัคซีนนะครับอย่าลืมลงทะเบียนจองเข้าคิวฉีดวัคซีนเอาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับใครมีญาติพี่น้องคนรู้จักมาเยี่ยมเยียนมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงอย่าลืมแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางอสม.จะได้ช่วยกันดูแลนะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตรนะครับราคา ข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังก็ช่วงนี้ยังไม่ออกสู่ตลาดนะครับก็คงมีเฉพาะในส่วนของราคาผักนะครับพืชผักตลาดกลางผักสันติสุข สี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ก็กะหล่ำ5 บาทนะครับแล้วก็กะหล่ำนี้ราคาลงจากเมื่อวาน2 บาทต่อกิโลนะครับ กะหล่ำดอก 7-9 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกนี้ขึ้นมา1 บาท ลุย10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชี70 บาทต่อกิโลกรัมผักชีนี่ขึ้นมา20 บาทต่อกิโลนะครับ ผักชีลาว15 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวนี้ขึ้นมา5 บาทต่อกิโล ขึ้นช่าย40 บาทนะครับพริกฮอตแดง45นะครับขึ้นมา5 บาทต่อกิโล พริกฮอตเขียว35 บาทนะครับเช่นเดียวกันพริกฮอตเขียวก็ขึ้นมา5 บาทต่อกิโลนะครับ คะน้า15 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าก็ขึ้นมา5 บาท มะเขือเปราะ8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะนี้ขึ้นมาจากเมื่อวาน2 บาทต่อกิโล ถั่วฝักยาว20 บาทนะครับถั่วฝักยาวราคาลงไป5 บาทต่อกิโลนะครับ หอมแดงมัดจุกนะครับ28 บาทอันนี้ขึ้นมา8 บาทต่อกิโลนะครับกระชาย 100 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็กวางตุ้ง6 บาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เป็นราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักครับผมครับ
ครับผมท่านมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเรื่องผัก
ครับก็ เริ่มตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนนี้ก็พี่น้องทางตำบลหมู่บ้านไหนก็จะมีโครงการของ
ครับ
รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นลักษณะของรถเร่โมบายครับนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะครับไปจำหน่ายกระจายทั้ง11อำเภอนะครับเพียงแต่สลับจุดไปวันนี้ไปตำบลนี้วันนี้ไปตำบลนี้ซึ่งพอช่วงที่เริ่มดำเนินโครงการก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยไปตรงจุดไหนบ้างพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ละแวกนั้นก็จะได้ ทราบแล้วก็สามารถอุดหนุนช่วยซื้อสินค้าแล้วก็สามารถซื้อสินค้าในราคาประหยัดเนื่องจากมีงบประมาณของราชการบางส่วนเข้าไปสนับสนุนก็ทำให้ราคาถูกกว่าท้องตลาดครับก็คงมาประชาสัมพันธ์เป็นวันเป็นวันเป็นวันต่อวันไปนะครับ
ครับเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาหอมแบ่งนี้ราคาดีมากครับท่านใช่ไหมฮะ
หอมราคาดีครับทีนี้หอมราคาดีทั้งหอมแบ่งแล้วก็หอมแดงนะครับ
อืมใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับคุณสุพลศรีทับทิมนะครับพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ก็